สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ พบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนสระกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับช่วงแรกวันนี้พาไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ หลังที่เกิดเหตุคนร้ายปาก้อนหินใส่รถจักรยานยนต์เพื่อหวังชิงทรัพย์ทำให้หน่วยงานต่างๆต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย โดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งสั่งเพิ่มมาตรการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หลังมีนักศึกษาถูกชิงทรัพย์ไปแล้วหลายคนเลย พื้นที่ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ตามจุดต่างๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ จะมีการเพิ่มเจ้าหน้าที่เข้ามารักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนักศึกษาหลายคนถูกคนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบและปาหินใส่จนบาดเจ็บเพื่อชิงทรัพย์โดยวันนี้นะครับมีการประชุมปรับมาตรการรักษาความปลอดภัยร่วมกันระหว่างนายสมพงษ์สิทธิพรหมผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายรักษาความปลอดภัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนายเกษมภูมิธรรมะนะครับหัวหน้ารักษาความปลอดภัยและการจราจรและพันโทพิทักษ์พลชูศรีหัวหน้าชุดปฏิบัติการประจำพื้นที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งที่ประชุมกำชับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพิ่มมาตรการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผลัดละ สี่สิบ นายประตูเข้าออกทั้งหมด เก้า ประตูหลังเวลา ยี่สิบ นาฬิกาจะมีการตั้งกรวยจุดตรวจรถที่เข้าออกมีกล้องวงจรปิด หนึ่งพันสองร้อย ตัวตามตึกและอาคารสถานที่ต่างๆและในอนาคตจะตั้งตู้ ตามจุดต่างๆเพื่อ รับแจ้งเหตุฉุกเฉินได้ทันเวลานะครับและเพิ่มมาตรการตรวจเข้มสติกเกอร์ติดหน้ารถยนต์และรถจักรยานยนต์ด้วยที่ผ่านเข้าออกมหาวิทยาลัยเพื่อคัดกรองบุคคลภายนอกเพื่อป้องกันมิจฉาชีพเข้ามาก่อเหตุครับ
เพิ่มความเข้มงวดนะเรื่องการตรวจตรามากขึ้น แล้วก็เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่นะครับ ให้มากขึ้นนะกว่าปกติ ซึ่งปกติเราก็จะมี แต่ละกะเนี่ยก็จะมี สี่สิบ นายประจำทั้งหมดนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่อปสด้วยนะฮะที่อยู่ในประตูเข้าออกนะครับก็จะเข้มงวดมากขึ้นนะครับ แล้วการปิดปิดประตูบางจุดนะอาจจะต้องจำเป็นนะฮะเพราะว่าเป็นการป้องกันเบื้องต้นในการที่จะคัดกรอง นะบุคคลภายนอกที่เข้าออกในมหาวิทยาลัย
น้องๆนักศึกษาเองก็ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยของตนเองด้วยนะครับ ช่วงนี้พาไปดูชาวนาตัวอย่างที่จังหวัดชัยภูมินะครับดิ้นรนสู้ชีวิตจากปัญหาภัยแล้งตระเวนรับซื้อมะยมตามบ้านตามสวนส่งขายสร้างรายได้เสริมนะครับในแต่ละวันเขามีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทเลยครับ หลังจากการทำไร่ทำนาไม่ได้ในปีนี้นะครับชาวบ้านส่วนหนึ่งได้พากันหันมายึดอาชีพเสริมออกตระเวนรับซื้อเก็บมะยมมาจำหน่ายให้กับพ่อค้าคนกลางเพื่อสร้างรายได้ในช่วงนี้นะครับนางเลื่อนไกลฝ่ายชาวนาบ้านดอนกอกตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับเปิดลานรับซื้อมะยมแบบไม่อั้นและให้ราคาสูงกิโลกรัมละ สิบถึงสิบสอง บาทซึ่งก็สามารถสร้างงานสร้างเงินให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้และพากันหันออกไปรับซื้อมะยมตามสวนตามบ้านเพื่อนำมาจำหน่ายแทนการขาดรายได้ในปีนี้นะครับทำให้มีรายได้เสริมเข้าครอบครัววันละไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับช่วงนี้การทำไร่ทำนาไม่ได้ผลเท่าที่ควรแต่ก็ยังมีผลมะยมที่ออกลูกจำนวนมากทำให้ชาวนาชาวสวนหันมายึดอาชีพตระเวนออกรับซื้อมะยมมาจัดจำหน่ายเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งก็ถือว่าสร้างรายได้เข้าครอบครัวได้อีกทางหนึ่งดีกว่าที่จะต้องทนเสี่ยงรอฝนประกอบกับอาชีพไม่ได้อะไรนะครับและก็ไม่ยอมหางานทำในช่วงที่ตกงาน ไม่มีนาทำเหมือนปีที่ผ่านมาด้วยแถมเป็นหนี้เป็นสินมากขึ้นถ้าขยันก็จะไม่อดตายครับ ช่วงนี้สถานการณ์ภัยแล้งก็ส่งผลกระทบกับพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกคนเลยนะครับอย่างไรก็ตามทีมข่าวภูมิภาคของเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปด้วยนะครับ ส่วนสถานการณ์ภัยแล้งที่จังหวัดลำปางยังไม่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะที่อ่างเก็บน้ำบ้านแม่ไฮน้ำเหลือแค่ระดับอกเท่านั้นนะครับทำให้คณะกรรมการหมู่บ้านต้องสร้างกติกาในการจับปลาโดยให้ใช้แหกับหย่อเท่านั้นครับ ชาวบ้านต่างนำอุปกรณ์จับปลาที่ทางคณะกรรมการหมู่บ้านอนุญาตให้ใช้ได้เฉพาะแหกับยอเท่านั้นนะครับเพื่อจับปลาที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านแม่ไฮจังหวัดลำปางเพื่อให้สัตว์น้ำบางส่วนได้หลงเหลือสืบพันธุ์ต่อไปหลังจากที่ระดับน้ำลดลงเหลือแค่อกเท่านั้นการจับปลาในครั้งนี้ก็ต้องการสร้างกติการ่วมกันนะครับจะได้อยู่รอดทั้งคนและสัตว์ซึ่งทางคณะกรรมการหมู่บ้านได้เก็บเงินค่าแหผืนละ ยี่ผืนละสองร้อยบาทนะครับส่วนยอก็หลังละหนึ่งร้อยบาทให้เข้าไปจับปลาได้บรรยากาศทั่วไปก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับเต็มไปด้วยประชาชนกว่าสองร้อยคนจนเต็มอ่างเก็บน้ำไปหมดแต่ละคนได้ปลามามากกว่ายี่สิบกิโลกรัมนำไปทำอาหารและขายสร้างรายได้เสริมนายประกรณ์เกียงคำผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ไฮบอกว่าขณะนี้อ่างเก็บน้ำตื้นเขินนะครับมีดินโคลนมาปิดท่อส่งน้ำจึงว่าจ้างรถแบ็คโฮลอกโคลนเพื่อเปิดทางน้ำนะครับแต่ก็ยังมีปัญหา ไม่ไม่ได้เต็มที่แต่ยังแก้ปัญหาไม่ได้เต็มที่นะครับส่วนปลาในอ่างเก็บน้ำก็เริ่มจะน็อกตายจึงร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านเปิดให้ประชาชนเข้ามาจับปลาโดยนำเงินดังกล่าวมาพัฒนาแหล่งน้ำต่อไปพร้อมร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยขุดลอกอ่างเก็บน้ำให้ลึกมากกว่านี้เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านด้วยนะครับ ปิดท้ายช่วงนี้ด้วยเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันสร้างฝายชะลอน้ำโครงการฝายต้นน้ำลำธารตามแนวพระราชดำริเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ นี่แหละครับบรรยากาศแห่งความรักความสามัคคีการร่วมแรงร่วมใจกันของข้าราชการทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและประชาชนในตำบลโคกหม้ออำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับที่ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำสามฝายกั้นลำธารธรรมชาติภายในวนอุทยานเขาหลวงตามโครงการฝายต้นน้ำลำธารตามแนวพระราชดำริน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถการร่วมแรงร่วมใจกันในครั้งนี้นะครับเป็นการดำเนินงานเพื่อพัฒนาฟื้นฟูป่าไม้ประกอบกับเพื่อสนองตอบนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์โดยขยายผลตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ทรงวางรากฐานไว้ให้เป็นที่ประจักษ์และเกิดประโยชน์ในวงกว้างรวมทั้งเป็นการเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีอีกด้วยครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
ขอเชิญประชาชนชาวไทย ตอบแทนคุณแผ่นดิน และเชิดชูพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระบูรพกษัตริย์แห่งสยามประเทศ ในกิจกรรม ราชภัฏ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดิน เพื่อจัดหารายได้ สมทบทุนการจัดสร้างอุทยานราชภัฏอุทยานแห่งความจงรักภักดี ณ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงจักรยานนำขบวน บนเส้นทางแทนคุณแผ่นดิน ระยะทาง สามสิบสี่ กิโลเมตร และนักปั่นจักรยานประชาชนทั่วไป สามารถเข้าร่วมแข่งขันจักรยาน ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และถ้วยพระราชทาน พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และอุดหนุนของที่ระลึกพร้อมชมคอนเสิร์ต รายได้สมทบทุนในการสร้างอุทยานราชภัฏดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อุทยานราชภัฏ ดอท คอม ร่วมสร้างมรดกของชาติ สมบัติของลูกหลานทั้งแผ่นดิน สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันรวมพลังตอบแทนคุณแผ่นดิน ราชภัฏ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดิน
การค้ามนุษย์เป็นปัญหาของบ้านเมืองที่สะสมมายาวนาน รัฐบาลประกาศให้การแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาติ ระดมพลังทุกภาคส่วนแก้ปัญหาให้ตรงจุด หยุดการค้ามนุษย์ให้เด็ดขาด ให้นานาชาติยอมรับ ความร่วมมือจากคนไทยเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ให้รัฐบาลดำเนินงานแก้ปัญหาการค้ามนุษย์มีประสิทธิภาพ
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเสราะกล่าวเมธีจิมจิวครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการท่องเที่ยววัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นไทยเดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์บันดาลไทยที่กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดตั้งขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับนำร่องเป็นแห่งแรกในพื้นที่ภาคกลางกันครับ นี่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งของการสาธิตทำเครื่องปั้นดินเผาภายในศูนย์บันดาลไทยจังหวัดราชบุรีนะครับที่โรงงานเท่าหงไทยอำเภอเมืองราชบุรีสำหรับศูนย์แห่งนี้นะครับจะเป็นศูนย์กลางที่จัดแสดงวัฒนธรรมประเพณีศิลปวัฒนธรรมของชาติในแต่ละจังหวัดมารวบรวมไว้เพื่อส่งเสริมเป็นอุตสาหกรรมด้านวัฒนธรรมในรูปแบบของสินค้าของฝากและผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับอีกทั้งเป็นศูนย์กลางให้บริการคำแนะนำด้านการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ของประเทศและสร้างเศรษฐกิจการท่องเที่ยวสำหรับการตั้งศูนย์บันดาลไทยแห่งแรกอยู่ที่หอศิลป์ร่วมสมัยกรุงเทพมหานครและได้ขยายมายังสองจังหวัดนำร่องได้แก่ราชบุรีและเชียงรายนะครับเพื่อให้เป็นแรงดึงดูดนักท่องเที่ยวในแต่ละภูมิภาคเข้าเที่ยวชมโดยศูนย์แห่งนี้นะครับนายอภินันท์โปสยานนท์ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในการเปิดงานด้วยครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถไปเที่ยวชมได้นะครับ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดยะลานะครับดูเรื่องราวของผู้ประกอบการทำโรตีกรอบและโรตีแช่แข็งซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดธุรกิจขนาดย่อมนะครับหรือเขาเรียกว่า เอส เอ็ม อี ของจังหวัดที่ประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคในพื้นที่และในต่างประเทศด้วยครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้าน เจ บี โก เบเกอรี่นะครับประเทศไทยซึ่งเจ้าของร้านกำลังจัดเตรียมโรตีซึ่งผ่านการทอดแล้วบรรจุใส่ถุงส่งจำหน่ายตามคำสั่งของลูกค้ารวมทั้งส่งขายในสนามบินและห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทางด้านนายอับดุลเลาะเจอุบงเจ้าของร้านกล่าวว่าความเป็นมาของผลิตภัณฑ์โรตีกรอบและโรตีแช่แข็ง ก่อนหน้านี้ครอบครัวทำร้านเบเกอรี่นะครับในช่วง สามถึงห้า ปีที่ผ่านมา มีแนวคิดทำโรตีกรอบและแช่แข็งออกจำหน่าย ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนด้วยดี มียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะโรตีกรอบปัจจุบันนอกจากจะส่งจำหน่ายในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว ยังขยายไปที่อำเภอหาดใหญ่ สนามบิน ร้านค้าของฝากจากจังหวัดภูเก็ต และชุมพรรวมไปถึงในกรุงเทพมหานครด้วย รวมทั้งกระจายสินค้าไปยังไปรษณีย์ สามสิบ จังหวัดด้วย ขณะที่โรตีแช่แข็งจะส่งจำหน่ายในสนามบินจากบางส่วนนะครับ และห้างสรรพสินค้า และขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการที่จะส่งไปจำหน่าย หก รัฐในประเทศออสเตรเลีย ทั้งนี้รายได้เฉลี่ยเมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้ว จะมีรายได้เดือนละ สองแสน ถึง สามแสน บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับธุรกิจนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลย เนื่องจากได้รับการคัดเลือกจากอุตสาหกรรมจังหวัด และสนับสนุนเงินเพิ่มทุนจาก เอส เอ็ม อี Bank เพื่อเตรียมพัฒนาเป็นธุรกิจต้นแบบที่มีศักยภาพนะครับ เป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับจังหวัด และสามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราจัดงานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อแจกข้าวสารอาหารแห้งให้ทานแก่ประชาชนผู้ยากไร้ที่ได้รับความเดือดร้อนในจังหวัดฉะเชิงเทราและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตที่ไร้ญาติโดยมีนายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราร่วมแจกข้าวสารบรรจุถุงให้แก่คนยากจนคนพิการผู้สูงอายุผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสจำนวน ห้าพัน ถุงซึ่งส่วนที่เหลือจากการแจกทานจะนำไปมอบแก่โรงเรียนที่ยากไร้ขาดแคลนในถิ่นทุรกันดารต่อไป นายนพรัตน์ตั้งกิติถาวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรระดมเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจสาธารณสุขฝ่ายปกครองรวมทั้งผู้นำชุมชนกว่า เจ็ดสิบ คนเข้าร่วมประชุมกำหนดมาตรการบูรณาการป้องกันปราบปรามตัดวงจรขบวนการค้ายาเสพติดตลอดจนบำบัดผู้เสพให้กลับมาเป็นพลเมืองดีในสังคมแก้ไขปัญหายาเสพติดหลังในรอบหนึ่งเดือนเจ้าหน้าที่พร้อมฝ่ายปกครองสามารถจับกุมผู้ค้ายาบ้านับแสนเม็ดพร้อมไอซ์ซึ่งไม่เคยพบมาก่อนในพื้นที่จังหวัดพิจิตร ที่โรงแรมนครแพร่ทาวเวอร์อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นายธนากรอึ้งจิตไพศาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดอบรมโครงการสร้างธรรมาภิบาลในการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสร้างหลักธรรมาภิบาลสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นไปด้วยความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ปิดท้ายกันที่เรือนจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนในบำรุงจันทร์บ้านคลองผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกับสถาบันพลังจิตตานุภาพนำผู้ต้องขังกว่า สองร้อย คนเข้าอบรมธรรมะโครงการพัฒนาจิตใจผู้ต้องขัง หลักสูตรสังฆสมาธิตามแนวทางพระธรรมมงคลยานหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเพื่อเรียนรู้สร้างความเชื่อมั่นปัญญาความอดทนปลุกจิตสำนึกและการตัดสินใจสามารถที่จะนำมาเป็นหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยมีพระครูวิรัตวิริยะธรรมโมและอาจารย์ประธานชัยวายุโชติเป็นวิทยากรให้ความรู้ก่อนผู้ต้องขังออกสู่สังคม
คุณผู้ชมครับกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านสร้างก่ออำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับได้เรียนรู้อาชีพเกษตรกรรมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมีผลผลิตจากฐานการเรียนรู้ทักเลี้ยงสัตว์และปลูกพืชจนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะครับติดตามได้ในหนึ่งในภูธรครับ
ยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านสร้างก่อ ตำบลสร้างก่อ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี กำลังช่วยกันเก็บไข่ไก่ที่พวกเขาเลี้ยงไว้ ซึ่งเป็นอีกฐานการเรียนรู้หนึ่ง ของกิจกรรมยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านสร้างก่อ จากทั้งหมด เจ็ด ฐานการเรียนรู้ ได้แก่กลุ่มเลี้ยงหมู กลุ่มเพาะเห็ด กลุ่มเลี้ยงสัตว์ปีก กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ กลุ่มข้าวกล้อง กลุ่มเลี้ยงปลา กลุ่มไส้เดือน และผลิตภัณฑ์ชีวภาพ เพื่อให้พวกเขาได้เข้าใจทั้งภาคทฤษฎี หลักวิชาการด้านเกษตร และลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้มีทักษะสามารถนำไปถ่ายทอดให้ผู้ปกครองที่บ้าน เพื่อเป็นอาชีพได้
ผมคิดว่าการที่เรามีหน้าที่ในการพัฒนาเด็กให้เป็นประชากรที่มีคุณภาพของประเทศได้เราต้องปลูกฝังในเรื่องของแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงก่อน การที่เราจะเอาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาปลูกฝังให้เด็กได้เนี่ยเราต้องหากิจกรรมที่มันง่ายๆสำหรับเขา ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยอยู่ในชุมชนที่ทำการเกษตร ผู้ปกครองทำอาชีพการเกษตร เด็กมีทุนอยู่แล้วในเรื่องของการทำการเกษตร เราก็เอาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาในกิจกรรมการเรียนรู้การเกษตรที่โรงเรียนนะครับ โดยเราตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้เขารู้จักความพอประมาณ รู้จักความมีเหตุผล และก็สร้างภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิตที่ดีของเขาในวันข้างหน้า
อาจารย์บรรทมแก้วอาสา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสร้างก่อ ที่พ่วงตำแหน่งที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร บ้านสร้างก่อด้วยอีกตำแหน่ง
ถามอาจารย์ว่าวันนี้เป็นไงไส้เดือนเราโตหรือยัง
ทั้งนี้ด้วยใจรักในอาชีพเกษตรและศึกษาหาความรู้ในด้านนี้อยู่เสมอ เพื่อเติมเต็มให้กับกลุ่มยุวเกษตร
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่นำมาจากต่างประเทศ
ผลจากการทุ่มเทและมุ่งมั่นทำให้กลุ่มยุวเกษตร
ประเทศแอฟริกา
และที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านสร้างก่อ คว้ารางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาแล้ว
ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะใช้สมองเพื่อดำเนินกิจการให้ก้าวหน้า
การประชุมกลุ่มและกล่าวคำปฏิญาณตนอย่างเข้มแข็ง เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะช่วยหล่อหลอมยุวเกษตรกร ให้ยึดมั่นการดำเนินกิจกรรมของพวกเขา ตามที่ได้กล่าวคำปฏิญาณไว้ กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านสร้างก่อ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีสมาชิกกลุ่ม หกสิบ คน เพื่อฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้านเกษตร เคหกิจเกษตร การบริหารจัดการ การวางแผนและการทำงานร่วมกับผู้อื่น
ที่เรานำไปใช้จริงๆนะคะ ก็คือการใช้ชีวิตอยู่แบบพอเพียง การปลูกพืชผักพืชผักกินเอง การทำนาอย่างถูกวิธีนะคะ
ก็มาด้วยความสมัครใจนะครับ คือเราเต็มใจที่จะมาทำทำแล้วเรามีความสุขนะครับ ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง
ยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านสร้างก่อ มีการพัฒนากระบวนการกลุ่ม ตามแบบแผนของยุวเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้บทบาทหน้าที่ มีความรับผิดชอบการมีส่วนร่วม ฝึกเป็นผู้นำกระบวนการประชาธิปไตย ยอมรับอาชีพเกษตรกรรม ว่าเป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต และเศรษฐกิจของประเทศ ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่น รายงาน
สำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการนะครับ สามารถติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค เอ็น บี ที ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ และวันนี้เราจะลากันด้วยบรรยากาศที่บริเวณสะพานสรานวิถีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ กับกิจการชมรมจักรยานข้ามประเทศประจวบคีรีขันธ์มู่ดองเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเมียนมา พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวและการออกกำลังกาย มีนักปั่นจักรยานจากทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองพัน คนเลยทีเดียวครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ผมหนุ่มหน้ามนคนเสราะกราวเมธีฉิมจิ๋วพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่าน ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการ และพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
โอ้โหไม่แหลก หนึ่งเชิญครับขณะนี้เราปล่อยจักรยานนะฮะเพื่อเป็นเกณฑ์บ้านะครับแต่ว่าหกสิบกิโลจะไปเจอ